สวัสดีครับ วันนี้จะมาติดตั้งสปอตไลท์ของ Fankai นะครับ ตัวนี้จะเป็นแสงสีเหลืองนะครับ ผมซื้อมาประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ รวมรวมอุปกรณ์ขาจับอื่นๆด้วยก็เกือบ สามพัน นะครับ ผมจะพามาดูการต่อวงจรของตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะใช้สวิตช์รีเลย์สองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟต่ำตัวนี้จะเป็นไฟสูงนะครับ สวิตช์สั่งงานที่แถมมาก็คือใช้ หนึ่งตัวในหนึ่งตัวจะมีสองสวิตช์นะครับ จะไว้สั่งงานไฟต่ำไฟสูง และตัวนี้จะไม่ได้ต่อเหมือนคู่มือที่เขาให้มาในกล่องนะครับ ตัวนี้จะมาจากไฟจากสวิตช์กุญแจ หรือไฟไฟหรี่หรือไฟ ยู เอส บี ช่องจุดบุหรี่นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ไฟไฟจากช่องจุดบุหรี่นะครับ ที่ผมไล่ไปนะ ผมจะใช้ไฟจากช่องจุดบุหรี่ไปแล้วก็จะมีฟิวส์หนึ่งตัวนะครับ ไปที่ฟิวส์เพื่อป้องกันกระแสกระชากเวลาช็อต แล้วก็สายหนึ่งตัวเนี่ย สายหนึ่งเส้นเนี่ยจะเป็นสายสีแดงนะครับ ที่ผมทำไว้ออกไปรวมที่สวิตช์สั่งงานสายสีแดง ก็คือสวิตช์สั่งงานตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟต่ำไฟสูงนะครับ มันจะมีสวิตช์หนึ่งตัว ตัวนี้จะมีสองเส้นแดงดำ สวิตช์ตัวนี้ก็จะมีสองเส้นแดงดำนะครับ ก็เอาแดงรวมแดงนะครับ แล้วก็ไปเข้าสายสีแดงที่เข้าสวิตช์กุญแจนะครับ เนี่ย ส่วนสายสีดำนะครับ สายสีดำของไฟต่ำนี่ก็คือรีเลย์ไฟต่ำ ดังนั้นสายสีดำไฟต่ำเข้าที่ขา แปดสิบห้า ของไฟต่ำนะครับ อันนี้เป็นไฟสูง ผมก็จะเอาสายสีดำเนี่ยไปที่รีเลย์ขา แปดสิบห้า ของไฟสูงนะครับ ขา แปดสิบห้า นี่ก็คือจะเป็นขาที่เป็นสวิตช์สั่งงานรีเลย์นะครับ ให้เปิดปิด พอพอเราได้เสร็จแล้วนะครับ ก็เราก็จะมาที่สปอตไลท์ของเรานะครับ สปอตไลท์ ตัวสปอตไลท์จะมีสองตัวนะครับ ผมใช้ก็คือตัวสปอตไลท์หนึ่งตัวจะมีสายไฟสีแดงเส้นใหญ่หนึ่งตัวกับสีดำซึ่งเป็นสายกาว สีแดงเส้นใหญ่ก็คือไฟต่ำนะครับ สีแดงเส้นเล็ก คู่สีแดงเส้นเล็กกับสีดำตัวเนี้ยก็คือไฟไฟสูง ดังนั้นผมจะรวมไฟเส้นใหญ่ก่อนนะครับ แดงเส้นใหญ่เอามารวมกัน เอาแดงเส้นใหญ่รวมกัน แล้วก็มันเป็นไฟต่ำใช่ไหมครับ งั้นงั้นผมต้องลากไปที่รีเลย์ไฟต่ำขาที่ แปดสิบเจ็ด ปึ๊บ ปึ๊บ เข้ารีเลย์ไฟต่ำขา แปดสิบเจ็ด พอจะนึกภาพออกนะครับ ก็คือทีนี้ ไอ้ขานี้เป็นไฟสูง ไฟสูงก็คือแดงเส้นเล็กนะครับ เราก็รวมแดงเส้นเล็กเข้าด้วยกัน แล้วก็ลากมาที่ รีเลย์ขา แปดสิบเจ็ด ตัวไฟสูงนะครับ หลังจากนั้นสีดำสีดำก็คือรวมเส้นสีดำไว้ด้วยกันนะครับ มันเป็นสายกาวนะครับ แล้วก็รวมสายกาวอาจจะ ติดกับตัวถังก็ได้นะครับ แต่ผมจะลากไปใส่ ไอ้ขั้วลบแบตเตอรี่เลยนะครับ เนี่ยไอ้นี่ก็แปดหกเนี่ย แปดหกนี่ก็กาวนะครับ ผมสามารถ แต่ผมผมก็จะลากอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะลาก ลากมานี่ให้มันต่อกัน ลากมานี่ ให้มันต่อกัน ก็คือรวมกาว รวมกาวเข้าด้วยกันให้หมดเลยนะครับ เนี่ย ส่วนไฟที่เข้า ไฟที่จ่ายจากขั้วบวกนะครับ จะมีฟิวส์หนึ่งตัว อันนี้เราต้องใส่ฟิวส์ไว้นะครับ ป้องกันเวลา เวลาแบบว่าสายไฟแบบมันมันโดนกัดขาดแล้วมันโดนโดนกาวตัวเครื่องนะครับ มันจะทำให้ ตัวเครื่องอ่ะช็อต ช็อตเสร็จ ตัวฟิวส์ ฟิวส์ตัวรถนะครับ จะขาดเลยนะครับ เพราะว่า ผมเจอมาแล้วนะครับ เวลากรณีเราติดตั้งนะครับ ให้เราถอดสายกาวออก ก่อนเลยนะครับ ให้มันไม่ครบวงจรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะช็อตเอานะครับ เวลาเราตัดเราต่อสายนะครับ ก็ สายบวกจากขั้วแบตปุ๊บผ่านฟิวส์ปุ๊บ มานี่นะครับ แล้วก็ รวม รวมเข้าเนี่ย ก็คือแยกเข้าขาสามสิบนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ที่ผมต่อไว้ ขั้นแรกผมจะตัดสายไฟใหม่นะครับ จะตัดต่อให้มันยาวขึ้นนะครับ เนื่องจากมันสั้น อ่า ไอตัวอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับ ไอตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย มันสั้นนะครับ ผมหาจุด จุดวางกล่องสี่เหลี่ยมไม่ได้นะครับ มันทำให้ วางลำบากนะครับ เลยต้องต่อให้มันยาวขึ้นนะครับ ผมก็จะใช้สายไฟต่อเพิ่มนะครับ อันนี้คือผมต่อเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะเป็นนี้นะครับ สปอตไลท์ Fankai ตัวนี้ สองดวงนะครับ แล้วก็ขาจับตัวนี้มันเขาให้มานะครับ ขาจับตัวนี้แล้วก็ ขายึดสปอตไลท์ตัวนี้ซื้อมาแยกต่างหากนะครับ นี่ก็ ต่อใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ยาวขึ้น หลังจากนั้นก็จะมี รีเลย์นะครับรีเลย์ห้าขาสองตัวนะครับ จะเป็นตัวหนึ่งสำหรับไฟต่ำตัวหนึ่งสำหรับสั่งงานไฟสูงนะครับ จะเป็นของบอสนะครับห้าขาพร้อม ปลั๊กมันนะครับเนี่ยปลั๊กตัวนี้นะครับ ก็จะมีฟิวส์สองตัวนะครับ แล้วก็สายไฟ แล้วก็ที่ผมใช้ประจำนะครับท่อหด ที่มีตะกั่วนะครับ แล้วก็ หางปลาขั้วแบต ขั้นแรกนะครับเขียนเขียนสัญลักษณ์ไว้เลยนะครับเขียนตัวเลขไว้นะครับ กันลืมนะครับเพราะว่า เราจะมองไม่เห็นเลยนะครับว่าเราต่อสายไหนเป็นสายไหน ผมก็จะเก็บสายแปดสิบเจ็ด หนึ่งสายไว้นะครับเพราะว่าแปดสิบเจ็ดมันมีสองสาย เราจะไม่ได้ใช้สายหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นผมจะทำการวางตำแหน่งสปอตไลท์นะครับ ในจุดที่เราต้องการนะครับว่าเราอยากติดตรงไหน หลังจากนั้นก็จะทำการร้อย สายไฟสปอตไลท์นะครับให้ ให้เข้าตามจุด ที่ผมต้องเก็บไว้นะครับเนี่ยนะครับ จับคู่นี้ไว้ด้วยกันนะครับ ให้มันเป็นระเบียบ ม้วนเก็บไว้นะครับ เพราะถ้าผมไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะครับ ผมจะหาที่ติดตัวกล่องไอ้ไอ้กล่องสี่เหลี่ยมอะแดปเตอร์มันไม่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นติดตั้งสวิตช์เข้ากับบาร์รถนะครับ ซ้ายมือจะเป็นไฟต่ำขวามือจะให้เป็นไฟสูงนะครับ ก็จะมีสองเส้นนะครับ สองเส้นใหญ่แล้วก็เส้นย่อย สองเส้นนะครับ หลังจากนั้นผมจะไปต่อสายไฟจากตัวรถนะครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นสายไฟจาก สายไฟเส้นสีน้ำตาลนะครับผมจะจำเข้าตรงนี้เลยนะครับจะเป็นสายไฟช่อง ยู เอส บี ช่องจุดบุหรี่ของตัวรถนะครับสีน้ำตาลเนี่ย เนี่ยนะครับก็จะจำมาอย่างนี้เป็นสายสีแดงหนึ่งเส้นเนี่ยนะครับ ปกติถ้าเป็นรถเรดเดอร์ของผมก็จะเป็นไฟจากสวิตช์กุญแจนะครับหนึ่งเส้นที่มาเนี่ย หรือจะใช้เป็นไฟหรี่ก็ได้นะครับผมใช้เส้นนี้เพราะว่า เจ้าของคันเดิมเขาปอกเส้นนี้ไว้ไว้แล้วนะครับ ผมก็เลยต้องใช้เส้นนี้ แต่ผมไม่ได้ปอกตามเขาใหม่นะครับ หลังจากนั้นรวมสายสีแดงของสวิตช์สั่งงานทั้งคู่นะครับแดงรวมแดง แดงรวมแดง เข้าฟิวส์แล้วก็เข้า สายไฟที่ต่อออกมาสีแดงเนี่ยนะครับ ก็คือสีแดงรวมกัน ส่วนสีดำนะครับก็จะมีสีดำไฟต่ำสีดำไฟสูงนะครับผมก็จะเขียนไว้นะครับว่าเส้นไหนไฟต่ำเส้นไหนไฟสูงนะครับจะได้ไม่สับสน เนี่ยไฟต่ำไฟสูงนะครับ จะเข้า ขาแปดสิบห้านะครับขาแปดสิบห้าของไฟต่ำ เนี่ยนะครับผมเขียนไว้แล้วนะไฟต่ำเนี่ย ก็จะเสียบเข้านี้เลยนะครับ ก่อนตัดต่อสายไฟหรืออะไรนะครับ ผมจะถอดสายกาวหรือสายไฟที่แบตออกให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวช็อต หลังจากนั้นทำการ ต่อขารีเลย์สามสิบนะครับทั้งคู่เนี่ยนะครับจะเป็นสายสีแดง ต้องถอดกาวออกก่อนนะครับเดี๋ยวช็อต เนี่ยนะครับสายสีแดงตัวนี้นะครับ สีแดงเข้าฟิวส์ แล้วก็เข้าขาสามสิบนะครับ ผมได้เก็บฟิวส์ไว้ข้างล่างแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นสวิตช์นะครับไฟต่ำเส้นสีดำนะครับมาที่ขาแปดสิบห้า ไฟสูงก็จะมาขาแปดสิบห้าไฟสูงนะครับ นี่นะครับก็จะลากมาต่อเลยนะครับเส้นเนี้ยผมมาไว้หนึ่งเส้นว่าเป็นสายไฟต่ำนะครับจะได้ไม่สับสนเพราะว่าผมใช้สีขาวเป็นหลัก เนี่ยนะครับ ถัดมาจะเป็นสายไฟสปอตไลท์นะครับเส้นสีแดงใหญ่ สองเส้นนะครับเอามารวมกันเลยนะครับ แล้วก็ลากไปที่ขาแปดสิบเจ็ดเลยนะครับ เนี่ยนะครับเส้นสีแดงใหญ่สองเส้น เอามารวมกันนะครับ เนี่ยนะครับ เอาเส้นแดงใหญ่เส้นสีดำรวมกัน เส้นสีแดงเล็กรวมกัน สีแดงเล็กก็คือไฟสูง นี่นะครับ ผมก็จะร้อยใส่ท่ออย่างนี้ไว้นะครับ หลังจากนั้นก็จะรวมเส้นสีแดงเล็กนะครับรวมเส้นสีดำนะครับก็คือสายกาว เส้นสีแดงใหญ่นะครับคือเส้นนี้นะครับ เอามาต่อเข้าที่ขาแปดสิบเจ็ด ของรีเลย์ไฟต่ำนะครับ เนี่ยนะครับ ต่อเข้าไปเลยนะครับ เช็คแบบวงจรเพื่อความชัวร์อีกทีนะครับเนี่ยขาแปดสิบเจ็ดเข้าแดงใหญ่ ของไฟต่ำรีเลย์แปดสิบเจ็ดไฟต่ำนะครับ หลังจากนั้นเส้นนี้จะเป็น สีแดงเล็กนะครับของไฟสูงนะครับ ขารีเลย์แปดสิบหกทั้งคู่นะครับจะเป็นสายกาวนะครับ เส้นสีดำก็คือสายกาวเหมือนกันนะครับทำการรวมกาวทั้งหมดมาใส่กันนะครับเป็นหนึ่งเส้นเลยนะครับ เส้นสีส้มนี่ก็คือขาแปดสิบหกของรีเลย์ทั้งคู่นะครับผมก็จะรวมสายกาวเข้าด้วยกันให้หมดแล้วก็ เอาไปเข้าแบตเตอรี่ทีเดียวเลยนะครับเนี่ยนะครับ หรือเพื่อนๆจะใส่ที่ตัวโครงตัวถังก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการต่อ เดี๋ยวต้องไปเช็คดูก่อนนะครับว่า มันใช้ได้ไหมนะครับ ยังไม่เปิดกุญแจนะครับไฟไม่ติดต้องลองเปิดกุญแจก่อนนะครับ ตัวนี้ต้องเปิดไฟต่ำนะครับ ถึงจะเปิดไฟสูงได้นะครับ เปิดไฟสูงเลยไม่ติดนะครับ ลองเช็คว่ารีเลย์ทำงานไหมนะครับ จะมีเสียงแต๊กแต๊กแต๊กเวลาเราเปิดปิดนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเช็คดูแล้วนะครับว่าทุกอย่างโอเคแล้วก็ทำการเก็บสายให้เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับการติดตั้งไฟสปอตไลท์ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องตั้งรอตั้งไฟตอนกลางคืนนะครับ แต่ยอมรับว่ารุ่นนี้สว่างจริงนะครับ ไฟต่ำกินไฟ สามสิบ วัตต์ หนึ่งดวงนะครับ ไฟสูง สามสิบห้า วัตต์ ก็คือข้างละ สามสิบ วัตต์ ก็คือกินไฟน้อยนะครับ แล้วก็คัตออฟคมพอสมควรนะครับเนี่ยนะครับ ขี่ตอนกลางคืนนี่คือไฟสูงไฟต่ำนะครับ ก็คือโอเคเลยนะครับ ผมลองขี่ลุยฝนดูแล้ว ก็คือใช้ได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าโคตรดีเลยนะครับ แต่รุ่นนี้ก็คือมันจะเป็นสีเหลืองล้วนเลยนะครับ เหลืองล้วนขาวล้วนนะครับ จะไม่มีไฟต่ำเหลืองไฟสูงขาวอย่างเงี้ยนะครับ จะไม่มีนะครับ ตัวที่ผมซื้อมาตัวเนี้ย ด้วยราคาที่ดวงละพันกว่าบาท พันนิดๆนะครับ ไม่เหมือนแบบรุ่นดังๆที่มัน สามพัน กว่า สี่พัน กว่านะครับ ที่มันมีลูกเล่นเยอะ อันนี้ผมเน้นใช้งานนะครับ ครับสำหรับการต่อสปอตไลท์ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ